ครับช่วงนี้เฮากามาหัดเว้าคำผูกแขนให้กับคุณยายเนาะครับเนาะ ฮ้ายกวาดหนีฮ้ายกวาดหนีฮ้ายกวาดหนี ดีกวาดเข่าดีกวาดเข่าดีกวาดเข่าขวัญเจ้าหลั่งมาโฮมเด้อคุณยาย มื้อนี้ลูกหลานมาโฮมตุ้มซุมแซวจัดงานใหญ่ จึงขออวยพรให้คุณยายได้ดังหมาย สุขภาพดีบ่เจ็บไข้แข้งบ่ล้าขาบ่ลอย งามปานสาวส่ำน้อยบ่ถอยล้าเรื่องแฮง คนฮักแพงทั่วบ้านหลานฮักแพงทั่วถิ่น กินหยังกะแซ่บนอนกะแจบคู่คืน ตื่นขึ้นมาส่วงวาบลาภลอยมาหนุนส่ง ประสงค์ใดก็ให้ได้สมใจเจ้าคู่สุอัน การงานนับมือหน่อย การเงินนับมือคล่อง การทองนับมือเพิ่ม เติมเต็มให้ได้คู่อัน อายุยืนยาวมั่นพันปีบ่เฒ่าแก่ ลูกดูแลหลานรับเลี้ยงหมู่พวกหุ่มฮักแพงเด้อคุณยายเด้อ